นี่นะคะเพื่อน อันเห็ด อันหมูชุบแป้งทอดพี่น้อง หมูชุบแป้งทอดนะคะเพื่อนเนาะ สูตร Bai Buriram พี่น้องหมัก หมักตามภาษาเด้อพี่น้องใส่พริกผงด้วยนะคะพริกป่นด้วยนะคะเพื่อนเนาะ เราหมักใส่แบบพริกผงน้ำด้วยพี่น้อง ใส่กระเทียมนะคะกระเทียมตำรากผักชีนะคะ รากผักชีน้ำมันหอยนะคะน้ำตาลนะคะ ผงรสดีนะคะ ผงรสดี แล้วก็ เกลือนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็คลุกแป้ง ทอดนะคะ พี่น้องนี่นะคะเพื่อน มาเด้อมาเด้อพี่น้องนะข้าวหมูทอดนะคะนี่ ข้าวหมูทอดนะคะสูตรตามใจฉันพี่น้องนี่มักใส่ อะไรก็ได้ที่เรามักนะคะใส่พริกป่นด้วยนะคะเพื่อนเนาะแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องใครไม่มีอะไรกินนะคะนี่เนาะ ทอดเรียบร้อยนะคะเมนูอาหารจานเดียวพี่น้องเมนูแนะนำเมนูอาหารจานเดียว ทำง่ายๆอร่อยๆนะคะเพื่อนๆตามมาตามมาพี่น้องอยู่บ้าน นี่แหละค่ะบ้าน Bai Buriram นะคะ in Australia นี่แหละค่ะมาเด้อมาเด้อ บ่หลายใหญ่ห้างหิวข้าวเบิ้งข้าวข้าวร้อนๆหมูร้อนๆพี่น้อง แซ่บก็บอกแซ่บแซ่บ